โมชอบตรงนี้แหละที่แบบว่าเขาใส่กะทิอะค่ะ ไม่เหมือนใครเลยอะคือเข้มข้นมากนะคะ
ขายตั้งแต่อายุสามสิบ
ขายตั้งแต่อายุสามสิบโอ้โห สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคน นะคะ
ขายตั้งแต่ถ้วยสิบบาท
ขายตั้งแต่ถ้วยละสิบบาท อืม ถึงห้าสิบ สุดยอดเลยค่ะ
เจ็ดสิบหกแล้ว
เจ็ด เจ็ดสิบหกแล้ว อืม นะคะอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะทุกคนที่โมมาร้านนี้ค่ะ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีบุญด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ โมจะพามาร้านลับๆนะคะ ร้านในตำนานร้านดังของจังหวัดลำปางเลยค่ะ มาที่ภาคเหนือเราก็ต้องกินข้าวซอยใช่ไหมคะทุกคน
Okay.
ร้านนี้นะคะ เป็นร้านเด็ดค่ะ ข้าวซอยเข้มข้นนะคะ แล้วเขาก็ราดด้วยกะทิค่ะทุกคน ลูกค้าเยอะมากๆเลย ถ้าไม่รีบกินนะ หมดนะคะ เดี๋ยวไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นั่นก็คือร้านข้าวซอยป้าบุญค่ะ นี่ทุกคน รถจอดเหมือนมีงานบุญอีกแล้วอะ เออ วันเด็กมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอ้โห รถเยอะมาก
บอมเดี๋ยวเอากะทิบ้าน ยายเก๋แล้วก็อัดน้ำแข็งไป
รถเยอะมากๆค่ะ เป็นร้านแบบบ้านๆเลยในซอกในซอยในหลืบเลยทุกคน แต่มีคนมากินเยอะมากเลยนะคะ นี่ ร้านนี้ค่ะ ข้าวซอยป้าบุญนี้ราคานะคะ เข้ามานะคะ นี่เป็นบริเวณภายในร้านค่ะ มีที่นั่งทั้งซ้ายและขวานะคะ สังเกตที่นั่งคือเต็มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่จดค่ะทุกคน ใครจะรับอะไรก็จดนะคะ เขาจดแล้วก็คือให้แม่ค้าค่ะ และร้านนี้รับด้วยเงินสดนะคะ มีเครื่องเคียงและนี่ค่ะทุกคนกะทิค่ะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ใส่ไปในข้าวซอยค่ะ เข้มข้นจริงๆเลยนะคะ และนี่ค่ะป้าบุญเองนะคะป้าบุญก็คอยลวกเส้นแล้วก็หยิบเนื้อสัตว์แล้วก็ตักน้ำข้าวซอยนะคะ ข้าวซอยก็จะมีสองหม้อมีข้าวซอยเนื้อเนี่ยค่ะที่กำลังตักนะคะ แล้วก็ด้านขวาเป็นข้าวซอยไก่ค่ะ เป็นน้ำข้าวซอยนะคะ พอตักน้ำแกงข้าวซอยเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเทเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทำให้ร้านนี้ค่ะ ไม่เหมือนใครนะคะ เข้มข้นสะใจแล้วก็น้ำของเขาเนี่ยอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่ทำให้คนแห่มากินนะคะ ดูค่ะ อืม
มาซอยเนื้อหนึ่งถ้วยนะ
เข้มข้นมาก เสร็จแล้วเขาก็ใส่นี่ค่ะ ข้าวซอยกรอบๆอย่างนี้นะคะ
อันนี้โต๊ะสี่เจ้า
นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ
ข้าวซอยเนื้อธรรมดาสามเจ้า
เข้าไปหาแม่ไม่ได้
นี่มันใกล้จะหมดแล้วจะตักแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ไม่ได้ตักแบบนี้หรอก
อ๋อ
มันจะหมดแล้ว
อ๋อ นี่จะหมดแล้วเลยตักแบบนี้นะคะ อ๋อ
มันเนื้อไม่ค่อยสุก
อ๋อค่ะ
เนื้อสามถุงของอีน้องเสื้อขาวเนื้ออะไรยาก
คือแบบขายดีมาก นี่จะหมดแล้วนะคะทุกคน ข้าวซอยป้าบุญ
เต็มแล้วนะเนื้อนะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะ
เคยเห็นออกเฟซบุ๊ก
เอาจริงเหรอคะ
ข้าวซอยไก่
ขอบคุณค่ะ แม่เคยเห็นโมด้วยโอ้ยนี่นี่อันนี้เป็นข้าวซอยทอดเหรอคะเนี่ย
เป็นเส้นที่โรยข้างบนนะคะ
อ๋อ เส้นที่โรยข้างบนนี่เป็นถุงอย่างนี้เลยทุกคน
พี่ธรรมดาพิเศษนี่
ข้าวซอยธรรมดาสามบาท
ขอบคุณค่ะ แม่แล้วแม่เปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
หมูยายก็ไม่ดีนะลูก
อ๋อ
ข้าวซอยไก่หนึ่งนี่ของไข่นะเจ้า
โอเค
ต้องตักเป็นที่การหมูไปแล้ว
อ๋อ
เจ็ดสิบหกแล้ว
อันนี้
เจ็ด
สาม
เจ็ดสิบหกแล้วอืมแม่ค้าอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ
ขายตั้งแต่อายุสามสิบ
ขายตั้งแต่อายุสามสิบโอ้โหสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ทุกคน
ขายตั้งแต่ถ้วยสิบบาท
ขายตั้งแต่ถ้วยละสิบบาท อืมถึงห้าสิบสุดยอดเลยค่ะ นี่นี่ค่ะทุกคน
ที่ของเรา
อันนี้ของโมใช่ไหมนี่
ข้าวซอยไก่สองเจ้า
พิเศษ อ๋อข้าวซอยไก่ ไก่เนื้อลูกชิ้น นี่
โต๊ะห้ากันหรอร้อยเดียวเจ้า
น้องร้อยสี่สิบบาท
อุ้ย นี่อ่า นี่ค่ะ โมชอบตรงนี้แหละที่แบบว่าเขาใส่กะทิอะค่ะ ไม่เหมือนใครเลยอะคือเข้มข้นมากนะคะปึ๊บอย่างนี้เลย
ทานแล้วหรือยังลูก
ยังเลยค่ะเอาสั่งแล้วค่ะ สั่งแล้วค่ะ
ทานก็บอกไปใจนะ
นี่กัน
ได้ค่ะดูแม่ลวกเส้นนะคะ นี่ อันนั้นคือไก่
ก็มีกี่ถ้วยสองถ้วยเจ้า
ไก่เนื้อลูกชิ้น นี่ปึ๊บสองชามนะคะ
ไก่บวกเนื้อเจ้าของของน้อง
ไก่เนื้อลูกชิ้นน้องโม ถึงตาเราแล้วทุกคน
เดี๋ยวพักก็หนึ่ง
ไก่บวกเนื้อ
ของโมค่ะ ไก่เนื้อลูกชิ้นค่ะ
สามอย่าง
สามอย่าง
ไก่เนื้อลูกชิ้น
อ๋อคือเด็ดมากนะคะ อ๋อจะหมดแล้ว ทุกคนปกติเนื้อจะสวยกว่านี้นะ แต่วันนี้จะหมดแล้วนะคะ
เอ็นแก้วจะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเอ็นแก้วจะหมดแล้ว
ข้าวซอยเนื้อหนึ่งถ้วยของไผ่นะเจ้า
ค่ะแม่ นี่
ป้าออดป้าออดเนื้อหนึ่งถ้วย
อ๋อนี่ค่ะกะทิ
ใช้เนื้อลูกชิ้นล่ะ
อืม น่ากินมาก นี่โชว์หน่อยนะคะ
กินเสร็จแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ของน้องคนเนี้ย
อ่าพี่พี่แอฟสั่งข้าวซอยเนื้อมีพอไหมสี่ถุง
อ้าวมา
ไม่มีค่ะไม่มีละ
ซอยเนื้อหมดแล้วแต่เดี๋ยวจะไก่ได้ไหมอ่ะ
ใช้เนื้อลูกชิ้นนะ
ได้ได้ก็ได้
ฮะ
ต้องติ๊กไก่
ข้าวซอยเนื้อของป้าออดเจ้า
ไก่ได้ไหมคะน้องเนื้อหมดแล้ว
อ๋อ
อ๋อลูกชิ้นหมด
ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมดเหรอคะ อ๋อ ลูกชิ้นหมด
ได้ ไม่
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใส่อย่างนี้เลย
เอาเนี่ยผักลงไป
นี่
นี่นะครับนี่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
นั่งเลยค่ะ
ไปกินกันเลย เรามาดูเขาใส่กันนะ เป็นผักดองค่ะ อันนี้ขอเพิ่มได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
อ๋อ ขอเพิ่มได้ด้วย อันนี้นี้ขอเพิ่มได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ
ใช่ปะ
ขอเพิ่มได้
ได้กินแล้วเนาะ เป็นไก่เห็น วันนี้มัน
อืม
ออกมายังมาตันได้ไงแต่คนเขาล่างแต่เรา พ่อไม่ยุดไปสองวัน เรายุดไปสองวัน
ปึ๊บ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 
เนี่ยเราเหรียญที่น้องอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ทุกคนมาดูไก่ค่ะ นี่นี่เป็นไก่เขานะคะ นี่ให้กันน่องนึงอย่างนี้เลย
ห้าร้อยเจ้าเขาแลกก็เสร็จแล้ว
นะคะ น่ากินมาก แล้วก็นี่ค่ะ เนื้อ นี่เนื้อจะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ถ้วยโมถ้วยสุดท้าย อันนี้ของโมอยู่ที่ห้าสิบนะคะ พิเศษ เนื้อบวกไก่นะคะ แล้วก็มีกรอบๆด้วยนะคะ น้ำอ่ะให้ดูน้ำเข้มข้นมากทุกคน นี่ค่ะ น้ำเข้มข้นมาก เดี๋ยวเราชิมกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะปรุง ชิมเลยค่ะ
สี่ร้อยสี่ ร้อยสี่ แปดสิบสองร้อยยี่
ลำแต้ๆเจ้า มีความหอมมัน แล้วก็แบบ ความหอมเครื่องแกงของข้าวซอยอะค่ะ หวานนิดๆ เค็มนิดๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวโมใส่เครื่องที่เขาให้มานะคะ เนี่ย
หอมแดง
หอมแดง ผักกาดดองนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป นี่บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อืม แต่บีบไม่เยอะเพราะอร่อยอยู่แล้วอะ
พริกเผา
แล้วก็นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือมีความเผ็ดอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ใส่พริกลงไป
ตั้งเหรียญนี้เดี๋ยวมาออกมาแล้วเขาจะแหลก
เนี่ยค่ะพริกของเขา นี่ โมขอใส่สองช้อนเลยเพราะว่าชอบเผ็ดๆ เป็นพริกเผานะคะ พริก พริก พริกปกติเขาก็มีเนาะ พริกปกติก็มี
ใช่พริก
อ๋อ อืม น่ากินมากเลยอะ
สิบเอ็ดโมงหมดแล้วอะ
สิบเอ็ดโมงหมดแล้วอะทุกคน ตอนเนี้ย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะ กินด้วยกันเนอะเจ้า
ลูกชิ้นอย่างนะเจ้าเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นอย่างเจ้า
ลูกชิ้นเนื้อ
อืม
หมู
เส้นนุ่มพอดี
ขอเปลี่ยนเป็น
อร่อยอ่ะวุ้นเส้นกรอบก็อร่อยนะ
ลูกชิ้นหมดเลย
อืมทานเนื้อด้วยดีกว่า
ไปเชียงใหม่
เนื้อเขาค่ะ อืม เนื้อดี ยังมี texture ให้เคี้ยวนะคะ
อันนี้ข้าวซอยหมูเปิด
อืม
สบายมาก
เก้าสิบเอ็ดเป็นข้าวซอยหมูสามถ้วย
อืม ทานเลยค่ะ อืม อืม ล้ำล้ำ น้ำเขาอร่อยเข้มข้นมากอะ สมคำล่ำลือ
ร้อยซาว
อืม ไก่ของเขาค่ะ
โอ้ยุ่ยไปแล้ว
นี่ยุ่ยมาก เดี๋ยวกินเลยค่ะ อือหือ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มสีสวยยิ้มสี
อืม
ไปเลย
ไก่นุ่มมากละลายเลย อืม เปื่อยมาก
ไปเละแล้วอ่ะ
ไก่อร่อยมาก
เนี่ยมาเอาเตือบะมดแล้วในกระติกอะ
ต้องยก
ข้าวซอยไก่ธรรมดาสี่สิบ
อืม
พอแล้วพอเหมาจ้ะ เมาเตือบอกว่ามดบ่ได้
ลำแต๊ะๆลำขนาดเอ็นนี่ละลายเลยนะ อืม ใครมาที่ลำปางต้องห้ามพลาดเลยอ่ะ
ไก่พิเศษเป็นปกติ ไก่พิเศษ
เอา
บาทเจ้า ขอบคุณเจ้าอันนี้ไก่พิเศษเจ้า
อย่างอย่างละสอง
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไก่พิเศษปี
ม ล้ำลำลำแต๊ะๆเจ้าข้าวซอย อันนี้อร่อยสุดเลยเท่าที่โมเคยกินมานะคะทุกคน
เก้าสองเป็นข้าวซอยไก่กินสี่ถ้วยใส่
ถือว่าเป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของในเมืองลำปางเลยค่ะทุก
ถุงหนึ่งถุง
มันไม่ใช่มั้งมีอีกเจ้านะ
คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื้อห้านี่
ช่องก็มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.